แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ะ อยู่นี่แล้วนะขยับมาไกลๆอาละวาแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไม่อู้โอ้แม่ยอดชู
เก็บไว้คิดถึงกันเก็บไว้คิดถึงกัน I need somebody อยากขอสักคนเพื่อ ให้หัวใจไม่ว่างงานมีคนให้รักกันมีคืนวันที่ดีดู I need somebody อยากขอสักคนเพื่อ ให้หัวใจได้รักใครมีบางคนที่แค่คนที่มีรักแท้คือใคร จะดูแลอย่างดีเธอเจอใครคนนั้น จะคอยเป็นห่วงกัน ไม่ทิ้งกัน ไปไหน I need somebody อยากขอสักคนเพื่อ
ตื่นเต้นมากแล้วสิ
ให้หัวใจไม่ว่างงาน
นี่คุณจะเข้ามากดดันอะไรฉันอีกเหรอคะ
มีคนที่รักกันมีคืนวันที่ดีดู
เปล่า ก็คุณย่าขอร้องให้ฉันเข้ามาดูเธอว่า เธอเป็นยังไงบ้าง
จะเป็นยังไงอีกล่ะคะ นี่ข้างนอกคนเยอะมากเลยไหมคะคุณต้น
เยอะ นี่ช่างแต่งหน้าแต่งหน้าเธอขาวไป หรือว่าเธอหน้าซีดกันแน่เนี่ย
ถ้าคุณจะเข้ามาหาเรื่องฉันตอนนี้คุณออกไปเลยดีกว่า คุณทำอะไรอ่ะ
มือเย็นอย่างเงี้ย เธอตื่นเต้นมากแล้วสิ ฉันจะบอกวิธีพิชิตความตื่นเต้นให้เอาไหม
นี่คุณมาไม้ไหนอีกเนี่ย
อันดับแรก ให้เธอสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วถ้ายังไม่ดีขึ้นน่ะ ถ้าเป็นฉัน ฉันก็จะร้องเพลงที่ฉันชอบ
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ะ อยู่นี่แล้วนะขยับมาไกลๆอาละวาแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไม่อู้โอ้แม่ยอดช
ปัญูญาอ่อน เก็บไปร้องให้แฟนคุณฟังเถอะ ฉันขอโทษค่ะ
ถ้านุชยังอยู่ฟังฉันน่ะ ฉันก็คงไม่ต้องมาร้องเพลงให้เธอฟังอย่างนี้หรอก
คุณต้น
ตัดใจไม่ไหวทิ้งเธอไม่ลงไม่รู้ฉันเป็นอะไรเพียงแค่คิดหัวใจก็สั่นหวั่นไหว กับเธอคนนี้ฉันก็ไม่เข้าใจไม่รู้ฉันต้องมนอะไร ไม่เข้าใจหัวใจตัวเองเหมือนกัน